โอ้ฝนตกพรำพรำ กล้วยไม้ ได้รับไอฝน ดูแลสดชื่นนะครับ ในวันเสาร์ ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับโอ้ กล้วยไม้ได้รับ กลิ่นไอของฝนสวยงาม นี่ก็สวยงามครับ ฉ่ำไปด้วย น้ำฝนครับ สุดยอดสุดยอดสวยงามครับ ขอถ่ายเอา นี่หน่อยเด้อ หลบมาทางนี้หน่อย โอ้ หลบมาทางนี้หน่อยเด้อ ขอถ่ายเอาหน่อยขอถ่ายเอาหน่อย โอ้สวยครับสวยสวยสวยมาก สวยมากครับสวยมาก ไอฝน หยดชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำไปด้วยไอฝน หยาดน้ำฝนโปรยปลายครับโอ้ฉ่ำครับ ฉ่ำสวยงาม แล้วก็ฉ่ำฉ่ำ ฉ่ำเลยนะครับ สวยงามครับ อ่ายิ่งช่อนี้ กล้วยไม้สายพันธุ์นี้สวยมากครับ ขอบันทึกไว้ในวันเสาร์ ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับ กับความสวยงาม หมุนไป หมุนไปรับ แสงพลังงานพระอาทิตย์ เดี๋ยวมาดู ขอถือโอกาส ดูเจ้า นกก่อนนะครับ โอ้ พอดีเพิ่นออกไป โบยบินไปหาอาหาร ไปหา ว่าเกิดหรือยังเนาะ เกิดหรือยังเนาะ โอ้เกิดลูกแล้วครับ โอ้มีลูกแล้วมีลูกแล้วมีกี่ตัวนะ โอ้นับดูเองนะครับ โอ้ดูจะเห็นเป็นสามตัวนะครับ โอ้ น่ารักน่ารัก ดูเองนะครับเนื่องจาก อยู่ในตำแหน่งที่ เอื้อม โอ้เป็นวันดีวันดี เขามาเกิดลูกที่บ้านเลขที่สองศูนย์หนึ่งนะครับ เกิดลูกได้สามตัว โอ้นกมาหามาไม่อยู่ แมวมาอาศัย ท่านผู้เฒ่าท่านว่า จะเฮงๆร่ำรวยนะครับ เองนะครับ